สวัสดีครับจิ๊บครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวอนิเมะเรื่อง Okashi na Tensei หรือว่า Sweet Reincarnation และชื่อภาษาไทยของเขานะครับก็คือเกิดใหม่ทั้งทีขอสร้างอาณาจักรด้วยขนมหวานอนิเมะเรื่องนี้แน่นอนครับว่าเป็นอนิเมะแนวต่างโลกนะครับและน่าจะมีจุดขายเป็นเรื่องของการทำขนม ซึ่งผมก็เป็นหนึ่งในคนที่ดูเรื่องนี้เพราะคิดว่ามันน่าจะเป็นแนวเกี่ยวกับการทำขนมหรือว่าเป็นเมะอาหารอะไรครับแต่ว่าพอมานั่งดูจริงๆแล้วเนี่ย มันก็แตกต่างจากที่ผมคิดไว้พอสมควรเลยโดยเรื่องย่อของเขานะครับก็คือตัวเพสลีย์เนี่ยผู้ที่ชาติเดิมของเขานะครับเป็น pâtissier หรือว่าคนอบขนมเนี่ย ในระหว่างที่เขากำลังแข่งขันการทำขนมอยู่นะครับก็เขาได้รับอุบัติเหตุแล้วก็เสียชีวิตทำให้เขาเนี่ยได้ไปเกิดใหม่ในต่างโลกและเขาก็มีเป้าหมายใหม่ของเขานะครับในต่างโลกก็คือการที่เขาเนี่ยอยากที่จะสร้างอาณาจักรขนมหวานนั่นเองก็ถ้าจะให้พูดถึงอนิเมะเรื่องนี้นะครับก็คือการที่ตัวเอกเพสลีย์เนี่ยต้องทำทุกอย่างทุกวิถีทางนะครับเพื่อให้ได้มาซึ่งวัตถุดิบในการทำขนมหวานแล้วก็ต้องบอกเลยว่ามันค่อนข้างที่จะแตกต่างกับที่ผมคิดไว้เพราะว่าผมคิดว่าเราน่าจะได้เห็นตัวของเพสลีย์เนี่ยเขาทำขนมในทุกๆตอนแต่ว่าพอมาดูแล้วเนี่ยคือเรื่องเนี้ยเราจะได้เห็นตัวเพสลีย์เนี่ยเขาทำหลายอย่างมากนะครับจนเรารู้สึกว่าเรื่องเนี้ยมันดูเป็นแนวทำขนมจริงๆใช่ไหม แต่ว่ามันก็ทำให้ผมกลับรู้สึกชอบเรื่องนี้นะคือเราได้ดูเรื่องนี้ในหลายมิติมากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการเจรจานะครับการเมืองการปกครองด้านความรักหรือว่าด้านการทำขนม คือเรื่องมันไม่ได้เซตมาเพื่อให้ตัวเพสลีย์เนี่ยเขาสามารถทำตามเป้าหมายของเขาคือการสร้างอาณาจักรขนมหวานได้แบบง่ายๆเลยนะครับคือเขาต้องมาปกป้องเมืองของตัวเองต้องมาเจรจากับขุนนางต้องหาวัตถุดิบเองอาจจะต้องซื้อหรือว่าต้องปลูกต้องหาอะไรมาทดแทนวัตถุดิบบางอย่างที่หาไม่ได้ก็คงพูดได้ว่าเรื่องเนี้ยกว่าจะได้ทำขนมสักเมนูเนี่ยต้องผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะครับมันก็เลยทำให้เรื่องนี้ดูมีความน่าติดตามตรงที่ว่าเมื่อไหร่เนี่ยเราจะได้เห็นตัวเพสลีย์ทำขนมและเมนูที่เขาทำออกมาเนี่ยจะเป็นอะไรนะครับแล้วมันจะมีความพิเศษกับใครหรือว่ามีความพิเศษอย่างไรต่อเนื้อเรื่องแต่ว่าสำหรับผมแล้วเนี่ยคือถ้าจะให้มองอีกด้านหนึ่งนะครับเรื่องนี้มันดูมีการชูเนื้อเรื่องเกี่ยวกับการทำขนมมีการพูดถึงเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมนะครับแต่ว่าฉากที่เกี่ยวข้องกับการทำขนมในเรื่องเนี่ยคือมีน้อยมากนะครับเรียกได้ว่าแทบจะต้องเป็นช่วงเวลาพิเศษของเรื่องจริงๆที่เราจะได้เห็นตัวของเพสลีย์เนี่ยลงมือทำขนม คือถ้าใครอยากดูเรื่องเนี้ยเพราะฉากทำขนมเนี่ยก็เรียกได้ว่ารอกันไปยาวๆเลยนะครับกว่าจะได้เห็นฉากหนึ่งส่วนงานภาพนะครับก็ค่อนข้างดูไปในทางหวานๆใสๆซึ่งสำหรับผมแล้วเนี่ยมันก็ค่อนข้างเหมาะกับการนำเสนอด้านอาหารหรือว่าด้านขนมค่อนข้างดีแต่ว่าพอ มันเป็นเรื่องของการต่อสู้เรื่องของสงครามอย่างเงี้ยภาพมันก็จะดูใสๆเกินไปหน่อยนะครับไม่ได้ให้ความรู้สึกว่ามันดูกดดันหรือว่าซีเรียสตามเรื่องไปด้วยก็สรุปเรื่องเกิดใหม่ทั้งทีขอสร้างอาณาจักรด้วยขนมหวานแม้ว่าเป้าหมายหลักของเรื่องเนี่ยก็คือการทำขนมก็จริงนะครับแต่ว่าเรื่องเนี่ยมันมีการเล่าในหลากหลายประเด็นมากเลยจน เป้าหมายอย่างการทำขนมเนี่ยมันดูเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่แบบนานๆทีเราจะได้เห็นมันมากกว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยจะไม่ได้เหมาะกับคนที่อยากจะดูเมะทำอาหารหรือว่าเมะอาหารเป็นหลักนะครับแต่ว่าถ้าใครได้ชอบดูอะไรที่มันเล่าหลายๆอย่างเนี่ยผมคิดว่าเรื่องเนี้ยก็น่าสนใจดีเลยทีเดียวนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผมสำหรับการรีวิวอนิเมะก็สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผมครั้งต่อไปผมจะมารีวิวอนิเมะเรื่องอะไรก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ